ยายช่วยเนี่ยกำลังหาหอยนะครับ เจอไหมยายช่วย ไหนได้เยอะป่ะดูดิ หอยเม็ดใหญ่มากพี่ มีคนมาขโมยของยายช่วยเหรอ
ใช่เอาไปทั้งลังเลย
มาม่าที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะ
ใช่ทั้งปลากระป๋องทั้งเสื้อผ้า เขายกไปทั้งลังเลย
โอ้ทุกคน
เข้าปลากามาทีนึงไม่เจออะไรเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่บ้านของยายช่วยแล้วนะครับพี่พี่ก็วันนี้นะผมเนี่ยมาเที่ยวหายายช่วยนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้มาหาแกเนี่ยนานมากๆแล้ว ตอนนี้ยายช่วยเนี่ยก็ กำลังเก็บหอยนะครับ พี่เพื่อที่จะมาทำกับข้าวกินนะครับ นี่แหละนะทุกคนก็ ที่อยู่ของยายช่วยนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่เลยนะครับเป็นที่อยู่ของยายช่วยนะที่ชาวบ้านเนี่ยให้ยายช่วยเนี่ยอยู่นะครับพี่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาถ่ายดูนะว่าเขาอยู่กินกันยังไงนะครับ พี่ยายช่วยนะต้องบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยอากาศดีมาก นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถ่ายให้ดูนะว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ น้องทุกคนเจอไหม ยายช่วยเนี่ยกำลังหาหอยนะครับ เจอไหมยายช่วย
มีอยู่
มีไหม
มีเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงไปหาช่วยกันดีกว่า นี่เลยนะบ้านก็ ถ้าฝนตกก็ไม่เปียกแน่นอนนะครับ อีกอย่างนะพี่นะ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไฟฟ้ามาไม่ถึงนะแถมตรงนี้ยังมีอีกพี่ ไฟฟ้ามาไม่ถึงนะก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ในป่า ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นที่นอนของยายช่วยนะพี่นะ พระองค์พระห่มนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูยายช่วยกันว่าได้หอยเยอะหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะพี่นะ น้ำลึกว่ะช่วย
ไม่เท่าไหร่หรอก
เนี่ยหอยเต็มเลย นี่หอยหอยเต็มเลยเนี่ยมีปลาไหมตรงนี้ช่วย
มี
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลคันดำอ่ะ
ตัวใหญ่ว่ะปลานิล
ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ใหญ่ก็มีเล็กก็มี
อ๋อเนี่ยลูกปลาเต็มเลย โหตั้งแต่ช่วยมาอยู่นี้สบายเลยนะเนี่ย เฮ้ย ช่วยผมเจอลูกปลาตาย ทุกคน ช่วยเอาปลาเปล่า
ไม่เอา แต่ไม่ทำ
นี่ไง มีตัวใหญ่เปล่าตรงเนี้ย
นี่
โหมีผักบุ้งด้วย ผักบุ้งไฟแดงนี่แซ่บเลยนะ โอ้น้ำลึกขนาดนั้นเลย
อันนี้มันตื้นข้อหามันลึกกว่านี้
ช่วยไหนได้เยอะป่ะดูดิ
เนี่ย
อืมเนี่ยปลาป่ะ
แล้วกินไม่ได้
มันมันไม่รอดแล้ว โอ้ยช่วยหาหอยนะพี่นะ ได้เยอะเปล่า โอ้มีแต่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยด้วยนายผมดูดิ โอ้โห ทุกคนดูดิ หอยเม็ดใหญ่มากพี่ อ๋อเดี๋ยวช่วยหิวก็มาหา มาหาจับหอยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่มีกับข้าวกิน ก็ต้องหากินนี่แหละ
เนี่ยหอยเต็มเลย แล้ววันนี้จะช่วยกินข้าวอย่าง
กินไปแล้วเมื่อเช้า
กินข้าวก่อนเลย
ยอดน้ำพริก
อ๋อน้ำพริก โอ้ไม่น่าเชื่อว่าว่าหอยจะเยอะมากพี่ หอยช่วย ลูกมันล่อมเลย
อะไรมานี่
หอยเยอะมากเลยตรงนี้ โอ้ยช่วยเปียงหมดละ น้ำก็ใสดีนะพี่นะ โหทุกคนดูผักบุ้งดิ น่ากินมาก นะครับ ไปเดี๋ยวช่วยเราไปนั่ง คุยกันก่อนดีกว่า หรือว่าจะหาก่อน
หาก่อนต้อง หาหน่อย
อ๋อหาก่อนสักพักหนึ่งนะ
อืม
โอ้ผักบุ้งมีเยอะมาก อันนี้ช่วยอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
คนเดียว
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะว่าอันนี้มีคนปลูกของเยอะเลยดู ดีนะช่วยอยู่ตรงเนี้ย มีของกินเยอะมาก มีทั้งต้นกระเจี๊ยบ โหทุกคน ต้นกระเจี๊ยบนี่เป็นดงเลยนะ นี่มีต้นกระเจี๊ยบด้วย เต็มเลยอะพี่ โหสบายนะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีผัก มีมะเขือพวงมีพริก โห แถมมีใบกะเพราด้วยนะ มาช่วยพอแล้ว เสร็จขึ้นมานี่เลยนะ เดี๋ยวมานั่งคุยกันไม่เจอนานจะถามว่าอยู่กินยังไงสบายดีเปล่า นี่นะครับแผ่นโซลาร์เซลล์ โอ้โหทุกคนต้องบอกเลยนะว่าที่นี่ อากาศเย็นมากๆเลยนะ นี่น่าจะเป็นที่นอนของยายช่วย นะครับ โหยช่วยไม่น่าลงน้ำเลยเด้อ เปียกหมดเลย
ก็ต้องหากินอย่างนี้ได้ไม่มีข้าวสารข้าวสารหมดแล้ว
ข้าวสารหมดอีกแล้ว
อืม
ใช่เหรอหมดไวจัง
มาช่วยดูแลกระเป๋าสิ
กระแป๋ง นี่เหรอ
ข้างบนนะที่แข็งไหม
นี่คืออ๋ออันนี้หม้อข้าว
ไม่ใช่เนี่ยเอาไปยากิน
อันนี้คือหม้อข้าวนะพี่นะ โซลาร์เซลล์นี่สว่างนะครับพี่ดูนะ ไหนข้าวสารกระป๋องเนี่ยเหรอ
กระป๋องขาวอ่ะแขวนข้างบนน่ะเจอป่ะล่ะ
อ๋อ โอ้โหทุกคนครับ มันยังได้อีกหลายมื้อนะเนี่ย นี่ทุกคน เกลี้ยงเลย ผมเพิ่งซื้อไปให้แล้วสุดหมดไวจัง
ซื้อมาเป็นเดือนแล้วนี่ก็กี่โมงดิ
ไม่ใช่ช่วยกินกับผัวนะ
บัวไม่มี
เอาผัวไปไหนล่ะ
ลงไปในเมืองไปไหนก็ไม่รู้ได้เมียใหม่แล้วมั้ง
อ๋อผัว ผัวได้เมียใหม่แล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ข่าวมาเลย
อ๋อผัวช่วยไม่ได้มาหาเลยเหรอ
ใช่
แบบนี้ช่วยก็โสดดิ
อยู่คนเดียวนี่แหละ
อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ นี่ทุกคนหอยนะครับ หอยที่จะช่วยนะไปหามาได้นะพี่นะ อืมแล้วนี่ช่วยทำอะไรกินนะ
เออกินมื้อเย็น
โอ้เราต้องต้มแล้วก็
แค่
ทำแบบ
แค่แล้วค่อยใส่ใบชมพูลงไปด้วยใส่พริกแกง พริกแกงตังเองนะไม่มีตังซื้อ
อ๋อตามเองอันนี้มันก็ต้องทำให้มันขี้ก่อนใช่ไหมนะ
ต้องใส่แล้วแค่แล้วก็เอาขี้มาออก
อ๋อโอเค
แต่ต้องเอา สมองออกแล้วนะตามันนะถ้าไม่อย่างนั้นเมา
ต้องเอาตูดมันออกเหรอ
ขี้มันนะไส้มันนะ
เนี่ยนะ ตรงนี้ใช่ป่ะ
ต้องแต่แล้วก็แคะในหัวเนี้ย
อ๋อ โอ้แต่ลูกนี้ผมหาได้ลูกใหญ่มากเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหอยอะไรหอยเชอรี่อ่ะ
ใช่
ทำไมถึงต้องเรียกว่าหอยเชอรี่อ่ะ
หอยปังอีกแบรนด์หนึ่งอันนี้หอยเจลลี่นี่หอยปัน นี่
แล้วเนี่ยหอยอะไรหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
เนี่ยลองจุ๊บดิ <laughs> หอยจุ๊บที่เชอต้องจุ๊บนะ
ต้องตัดตัวก่อนต้องตัวก่อนถึงจุด
จุดจุดหรือจุ๊บ ฮะ
ก็หอยจุดไง
เขาเรียกว่าหอยจุ๊บไม่ใช่เหรอจุ๊บ
หอยจุกมั้ง
<laughs> หอยจุด นะก็แซวช่วยเล่นนะพี่นะ อืมไว้เนี่ย พี่ชินเอาเร็ว นี่ก็อันนี้น้ำมันใช่ไหมเนี่ย น้ำมัน เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างไหนช่วย มีพริกแห้ง เกลือ มะนาว นี่บอกไม่มีตังค์ซื้อพริกแกง
ตังเอง
นี่มีพริกแกงด้วย
ไม่ได้ซื้อไม่ตังซื้อตังเอง ตังกับมือเลย
เนี่ยเหรอ
อืม
โอ้ เกลือชูรสอายิโนโมโตะมีครบ สบายนะจะช่วยอยู่ตรงนี้ ไม่ร้อนด้วย
ไม่ร้อนแล้วกลางคืนหนาวลมพัดแรง
เอาใช่เหรอกลางคืนหนาวเหรอ
ถ้าหนาวลมพัดแรงถึงว่าต้องมีผ้าห่มลายผืนไง
อืม โอ้โหอยู่ช่วยนอนคนเดียวผ้าผ้าห่มขนาดนี้เลย
ใช่ลมพัดมันแรงน่ะหนาว ตามเย็นมาก
อากาศเย็นมาก
ใช่
โอ้ตัวนี้อยู่ช่วยอยู่แบบสบายนะพี่นะ พอเวลาจะกินอะไรก็นู่น เดินไปที่ไร่ อย่างแรกแหละแกงเปรี้ยวได้กินอยู่แล้วนะครับ แกงเปรี้ยว ยายช่วยได้ทำกินไหมแกงเปรี้ยว
ต้องไปกระเจี๊ยบกินน้ำพริกแค่นั้นแหละ
ก็ ใช่อร่อยใบกระเจี๊ยบ เนี่ยตกปลาได้เลยนะ
เอาไปไหนตัว
ถ้าเราตกนี่มันจะกินไหมไอ้ช่วย
กินดิ
เดี๋ยวมันจะตกให้ตัวใหญ่ป่ะ
ผมไม่ใหญ่ปลานิคานดำอ่ะ
ตัวขนาดไหน
สองนิ้วสองนิ้วนั่นแหละ
โอ้ตัวเล็กอยู่ อะไรไม่กินดีกว่านะ นี่ มีโซลาร์เซลล์พร้อมเลยนะพี่นะ กระทงกระทะก็มีครบ แล้วไอ้ช่วยอยู่ตรงนี้บ่อยไหมหรือว่า
บางครั้งก็มาอยู่บางครั้งไม่มา
อ๋อไม่ค่อยได้อยู่
ใช่
บางครั้งก็อยู่บางครั้งไม่อยู่นะ นี่ก็ มาเที่ยวหายายช่วยนะครับพี่ เพราะว่ามีคนเนี่ยถามเยอะนะว่ายายช่วยอยู่เป็นไงบ้าง ก็สภาพแบบนี้เลย หลังคานี่ต้องบอกนะว่า ถ้าฝนตกเนี่ยไม่เปียกร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ ไม่เปียกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่รู้จะช่วยอยู่ได้กี่วันนะ
ทำไมอ่ะ
จะเอาขึ้นมาถ้าไม่ให้อย่าช่วยอยู่อย่าช่วยต้องหนีจากป่าแล้ว ไม่ใช่บ้านเราบ้านคนอื่นอาศัยอยู่เฉย
อ๋อแต่ดีนะเขาให้อยู่อ่ะ นะ แต่เขาไม่ให้อยู่นี่
ต้องอยู่ในป่าในถ้ำนั่นแหละ
ในป่าในเพิงหินอะไรอย่างงี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ มาโอเคทุกคนเราก็จะนั่งคุยกับยายช่วยก่อนนะครับ ก็ทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้นั่งคุยกับยายช่วยนะผมถามว่าของที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้ในช่วยกินหมดยัง
กินได้บางครั้งบางครั้งไม่อยู่บ้านเขาก็เปิดไปหมดเลย
ฮะมีคนมาขโมยของยายช่วยเหรอ
ใช่เอาไปทั้งลังเลย
มาม่าที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะ
ใช่ทั้งปลากระป๋องทั้งเสื้อผ้า
ถือว่าเราผมมาเอ้แต่โซลาร์เซลล์มันก็ยังอยู่ไม่หายใช่ไหม
อันนี้ของเจ้าของที่
โอ้ มันเอาไปไม่ได้ไงมันเอาแต่ของกินไปใช่ไหมช่วย
ใช่เอายกไปทั้งลังเลยทั้งยาทั้งอะไรเนี่ย
ที่ผมเอามาให้อะนะ
ใช่ในลังอ่ะ เขายกไปทั้งลังเลย
โอ้ทุกคน
เข้าปากกามาทีนึงไม่เจออะไรเลย หายหมด
ก็มีคนเนี่ยมาขโมยของยายช่วยนะครับพี่ในกระต๊อบนี้นะ ยายช่วยไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น ว่าอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะ
อืมบางทียายช่วยก็เข้าป่าไปหาของกินอย่างเงี้ย
ใช่หาพวกหน่อมูหน่อไม้อะไรพวกเนี้ย
แสดงว่ามันมีโจรใช่ไหมตรงนี้ ยายช่วยก็ต้องระวังอ่ะ แต่ว่าของใช้อะไรพวกนี้เขาไม่เอาไปนะ
เขาไม่เอาไปเพราะมันเก่าแก่
เอาแต่ของกินไปอย่างเดียว
เอาแต่ของกิน
อืม เอาแต่ของกินไปนะพี่นะ โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็อันตรายมากนะจะช่วย จะช่วยก็ ไม่ควรเก็บถ้าเราจะออกไปก็ต้องแอบหน่อย มาม่าปลากระป๋องที่ พี พี เอฟ ซี ส่งมาให้เนี่ย โดนขโมยไปหมดเลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี แต่ว่าของใช้พวกนี้ ไม่หายนะพี่นะพวก หม้อข้าวอะไรพวกเนี้ย ถ้วยจานก็ไม่หายนะครับแต่ว่า ของกินข้าวสารอาหารอาหารแห้งอ่ะหายไป นะข้าวสารช่วยก็หมดแล้วด้วยถ้าไม่หมดก็ผมว่าน่าจะโดนหิ้วไปแหละ ใช่ช่วย
ไม่รู้อะ
ของที่พี่พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะผมก็ เอามาให้ช่วยนะครับพี่เอามาให้ช่วยตลอดบางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพี่นะ พวกสปุงเสื้อผ้าพี่พี เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ผมก็เอามาให้หมด นะครับ ถ้ารอบนี้ถ้ามี พี่ <coughs> เอฟ ซี ท่านไหนที่ส่งของมาให้เนี่ยก็เดี๋ยว จะให้ช่วยเนี่ยแอบไว้นะครับเพราะว่าถ้าเก็บแบบนี้เนี่ย มันหายไปนะ นี่ก็ หอยนี่ช่วยก็จะทำกินใช่ไหม
ตอนเย็นน่ะข้าวเหลือหน่อยเดียวแล้วก็จะ
แล้ว
แกงหอยกิน
แล้วนี่ช่วยไปไหนต่อเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ถือว่าเราผมมาแล้วยายช่วยแบบ มีอาการเศร้าๆนะครับ ก็ของกินจะช่วยหายไปนั่นเองนะ ก็เลยต้องหาจับหอย แล้วก็ เก็บผักบุ้ง นะครับ ทวนดูหน้า อย่าช่วยเศร้าๆนะ ก็ไม่ได้มาหาแกนานนะครับพี่ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ อย่าช่วยอยู่บ้านนะครับ ทุกคนดูดิ น่าเศร้านะพี่นะก็ของกินหายไปอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่ง สักพักหนึ่งผมก็จะกลับแล้วนะครับพี่แล้วอันนี้จะช่วยจะไปไหนต่อป่ะเนี่ย
คิดดูก่อน ข้าวก็เหลือแค่มื้อเดียวข้าวสารก็หมดของแห้งก็หาย
อืม นี่ก็ยังพอกินอยู่นะเย็นนี้
เย็นนี่เย็นมื้อเย็นเย็นเดียวนั่นแหละ
พอโยจะช่วย โอเคทุกคน ก็มีพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะส่งของกินมาให้ช่วยก็ทักผมมาได้นะครับ นะก็ ทักเพจผมมาก็ได้หรือไม่ก็ไลน์ผม นะครับ <coughs> โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆก็ใครที่แบบ อยากจะส่งของกินให้ช่วยเนี่ยก็โทรเบอร์มาได้นะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด สอง ศูนย์นะครับพี่พี เอฟ ซี นั่นหรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็น่าสงสารช่วยมากนะพี่ ก็คือแบบโดน ขโมยของกินไปที่ พี เอฟ ซี นะส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวต้องให้ช่วยเนี่ยระวังมากกว่านี้นะพี่นะ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันหน้าผม สวัสดีครับ